เรารู้สึกว่าธุรกิจนี้มันน่าสนใจดี ก็เลยอยากมาหาความรู้เพิ่มเติม ได้รับความรู้เยอะเลยค่ะ คุ้มคุ้มค่าเกินเกินราคามากค่ะ สนุกแล้วก็ไม่น่าเบื่อ ค่ะ ชื่อปิงนะคะ ชัยพัฒน์พินิจกลางค่ะ ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ค่ะ อ๋อไม่มีพื้นฐานเลยค่ะ แต่ว่ามีรุ่นพี่ชวนมา แล้วเรารู้สึกว่าธุรกิจนี้มันน่าสนใจดี ก็เลยอยากมาหาความรู้เพิ่มเติม จริงๆแล้ว เราพอเราเริ่มสนใจใช่ไหมคะ เราก็อยากหาอาองค์กรที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วเราก็เลื่อนมาเจอ แล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยแบบน่าเชื่อถือ แล้วก็มีแบบเคสที่เขาอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลย ได้รับความรู้เยอะเลยค่ะ ทั้งเรื่องภาษีเรื่องวิธีการเช็คเคสว่าเลือกยังไงอะไรยังไง ดีมากเลยค่ะ สนุกแล้วก็ไม่น่าเบื่อ ก็ถ้าใครสนใจอยาก มาเป็นทั้งนายทุนนายหน้านะคะจำนองขายฝากอะไรเงี้ยแนะนำมาเลยค่ะ คุ้มคุ้มค่าเกินเกินราคามากค่ะ เสือนอนกินค่ะ